ก็โอเคกันด้วยนะครับอยู่กับผมแดนนี่ซีเฮดคนหล่อหน้าโมนี่เช่นเคยวันนี้ เราอยู่ในเกม Free Fire นะครับวันนี้เราจะมาทำแต่งตัวเป็นหลวงพี่ทั้งเกมนะครับเนี่ยหลวงพี่ก็แบบจะเท่ๆหน่อยนะครับหลวงพี่คนนี้ก็มีหนวดมีเครานิดนึงผมไม่รู้นะว่าหลวงพี่สามารถไว้ได้ไหมผมว่าไม่น่าได้นะ เออ ทีนี้ผมก็ไม่มีฟิลเตอร์หน้าใสให้หลวงพี่นะครับเราก็ ต้องมีหนวดมีเครานิดนึงนะครับก็แบบนี้ก็หล่อเท่ไปอีกแบบนะครับผม เออแล้วก็ เล่นใน หนึ่งสี่แต้มห้าพันสองไป let's go ทีนี้เราอยู่ในเกมแล้วเราจะโดดสนาม boxing เลยนะ ไป let's go ไม่รู้ว่าจะมีใครใครมาหรือเปล่านะสนาม boxing ก็จะโดดลงไปนะครับ ก็มีคนมาเยอะอยู่ แต่ก็ไม่เยอะสักเท่าไหร่นะครับ เราก็ต้องเก็บให้ไหวโอ้ยนี่มันมันโหดนะเนี่ย มันมีบอร์ดเดียวกับผมเลยนะครับบอร์ดปลาฉลาม โหดนะครับบอร์ดนี้ใครมีถือว่า ยิงอยู่ไหนวะไอ้เหี้ย โอ้เจอแล้ว ล่วง มาดิ กูสู้นะเว้ย กูสู้นะเว้ยเฮ้ย มาดิ ผมเอานะครับผมเอานะครับ ล้านนะครับผมล้านนะครับ ผมล้านหมดนะครับจังหวะนี้ จังหวะนี้ไอแดนมันเอานะครับ อาร์คผมอาร์คเวลสอง แตกนะครับมาเลยครับ จังหวะนี้มันมานะครับ จังหวะนี้มันมานะครับ ไล่ล่าแล้วนะครับ ไอ้ยินใส่แล้ว วันนี้ผมล่านะครับผมล่านะครับโอ้โหลงมาหกคิว โอ้ขออภัยนะเมื่อกี้ แม่ผมเรียกอะไรไม่รู้ ผมก็เลยต้องตอบนะครับก็เลยมีเสียงเข้ามานิดหน่อยไม่เป็นไรเนาะ เออ มาเด็ ผมเห็นอยู่แล้วโอ้โหลงมาโคตรเดือด ลงมาโคตรเดือดไม่มีใครเอาไอแดนลงอาร์คเวลสามด้วย โอ้ยจังหวะนี้นัวแล้วครับไม่เปลี่ยนปืนนะครับเล่นอาร์คนี่แหละ ต่อให้ไม่ไม่มี skin ลั่นมันก็ค่อนข้างที่จะโกงนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะแต่มันก็เออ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  มันทะลุไม่ไหวเฮียเอ้ย แม่ง เอาแต่แบบอย่างนี้ผมตลอดเลยนะ เอาแต่อย่างนี้ผมตลอดเลยนะ กูแย่ละ แตก มันคนละตีนี่ว่ะ มึงหิวของไอเวนเนี่ย มึงหิวของเหรอ หลวงพี่ต้องลงโทษหน่อย มาดิ หลวงพี่ต้องลงโทษสักหน่อย หิวของแบบนี้ หลวงพี่รับไม่ได้ หลวงพี่เป็นคนยิงนะเว้ยเฮ้ย สิบคิวครับผม เอาเรื่องจะจัด ลงมาสิบคิว ว้าว วงมันยังไม่ไปไหนนะครับ เล่นซอง เล่นซองยาวแล้วกัน ซองควงไม่ ไม่ค่อยมัน ไม่ ไม่ค่อยชอบ หลวงพี่ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ แต่ก่อนชอบอยู่ แต่ตอนนี้หลวงพี่ไม่ชอบละ ชอบซองยาวมากกว่านะครับ โอ้ ลงมาสิบคิว หลวงพี่อุ่นใจนะครับ แรงบวกแบบเต็มอิ่มเต็มเต็ม ถึงเราจะแตกตอนนี้เราก็น่าจะบวกแล้วแหละ นะ แต่เราแต่หลวงพี่ต้องเอาแบบ ต้องเอาที่หนึ่งนะครับ เกมนี้หลวงพี่ต้องเอาที่หนึ่งให้ได้ หลวงพี่เจอข้างหน้า เจอโยม โยมมาทำอะไรวะ โยมไปไหนแล้ววะ โยมหนีตาย โอ้หลวงพี่แตก เมื่อกี้หลวงพี่พลาดท่าเล็กน้อยนะครับ เออ มันคนเรามันก็ต้องมีพลาดท่ากันได้บ้างนะครับผม เออ เมื่อกี้หลวงพี่ยิงไม่โดนสักนัดเลย ก็ ก็พลาดไปเอ้ย ปกติวันออนวันหลวงพี่ไม่เคยพลาดนะ แต่เมื่อกี้หลวงพี่แบบสติหลุดนิดนึงนะครับผม อืม ฮ่า เอาอีกสักเกมแล้วกันเว้ย เพราะว่าคลิปมันยังไม่ถึงแปดนาทีนะครับผม เออ คลิปมันเดี๋ยวมันสั้นไง เดี๋ยวคนดูคิดถึงไง เพราะว่าช่วงนี้ก็อาจจะไม่ได้ลงคลิปทุกวันแล้วนะครับผม ก็ไม่รู้ว่าจะคิดถึงหรือเปล่า ผมก็ พูดไปเรื่อยแล้วว่าคนดูคิดทงคิดถึงก็อาจจะไม่มีใครคิดถึงผมก็ได้นะครับ แต่ว่าผมก็คิดถึงคนดู ผมไม่ได้อาจจะไม่ได้ลงคลิปทุกวันเหมือน ช่วงปิดเทอมแล้วไง ก็ตอนนี้ก็เปิดเทอมแล้ว เฮ้ย ยืนนิ่งทำไม ยืนนิ่งทำไมให้อายบ้านนา
Double kill. Triple kill.
โอ้ยเขายิงกันนี่หลวงพี่ลัดของชอบเลยลัดศัตรู
Quadra kill.
ลัดคนอื่นยิงนี่ของชอบหลวงพี่เลยหวานเจี๊ยบเหลือเกิน มาเลย หลวงพี่อย่างชอบเลยครับอย่างนี้
Dominating.
ของหวานหวานจ้อยหวานจ้อย ข้างล่างก็มีนะ หลวงพี่ไม่ฟาร์มละลงเออ Holy shit สัตว์เอ้ย เด็กแว้นผ่านหน้าบ้านนะครับผม ร่วง <laughs>
Unstoppable.
จะวัดกับหลวงพี่เหรอ ยังเลวไปน้อง หลวงพี่ผ่านประสบการณ์มาเยอะ มีตัวบวกกันอีกอยู่ฝั่งนี้นะครับ ว่าหลวงพี่ไม่มีเกาะเลยนะจังหวะนี้ ฟาร์มาสสามนี่สองเม็ดสามเม็ด หลวงพี่น่าจะล่วงได้เลยนะครับ อืม ไม่เป็นไร หลวงพี่ก็ต้องเอาอะ เกาะมันจะเป็นแค่ของนอกกาย เฮ้ย ไอ้เหี้ย เมื่อกี้หลวงพี่แม่งทำอะไรวะ ถ้าหลวงพี่แบบไม่หันไปรูดมันนี่ หลวงพี่น่าจะแบบแตกเองนะครับช็อตนี้ หลวงพี่ก็โอเค สุดยอดครับ หลวงพี่เล่น เอ็ม พี สี่สิบ แล้วกันนะเกมนี้ น่าจะมันอยู่ครับ หลวง หลวงพี่ว่านะ โห มีอันนี้สามว่ะ ไม่เว้ย หลวงพี่ต้องใจหนักแน่น จะเล่นปืนไหนก็ต้องเล่นปืนนั้น เราต้องใจหนักแน่นเข้าไว้อะนะ ใช่ครับ หลวงพี่ก็มาสอนญาติโยมด้วยนะ ต้องใจหนักแน่นครับ ถ้าเราใจไม่หนักแน่น เราใจเราจะไม่นิ่ง ว่าเราทำการใหญ่ใจเราต้องนิ่ง และข้างหน้ามี ช่วง ช่วง หึ ซ้ำก่อน มันจะซ้ำ มันชุบกัน มันจะชุบกัน พวกนี้มันจะชุบกัน ข้างหลังน่าจะมีแค่ตัวเดียวนะ หลวงพี่น่าจะยิงร่วงไปแล้วแหละ ข้างหน้าหลวงพี่ต้องเคลียร์ เคลียร์ไม่ลงคงต้องเบิร์น เอ้า
Killing spree.
หลวงพี่อยากล้าเหลือเกิน
Capturing the revival point.
ร่วงหนึ่ง จังหวะนี้ข้างหน้าศัตรูมา หลวงพี่ปาด โอ้ย